리서치 업무를 맡고 있거든요.
สวัสดีค่ะ
지금은 어떤 게 괜찮을지, 향후엔 어떤 게 괜찮을지 개발을 해가지고 거기에 맞는 상품들을 발굴하는 역할을 하고 있거든요.
ร้านนิดาวิกช็อปนะ คะวันนี้นะคะก็จะมี item ใหม่มาแนะนำกันนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่
우리 아이티 쪽을 담당해 주시는 팀도 아예 따로 있어요.
มี ปัญหาเรื่องผมบางผมหงอกด้าน บนเหมือนแม่ค้านะ คะ
아이티 기술 관련해가지고 이따가 십 분 면담 신청했거든요.
ประมาณนี้เนาะถ้าเกิด ลูกค้ามีผมบางเบิงข้างบนหรือว่าผม
이거 같이 한번 가보도록 하면 좋을 것 같습니다.
หงอกนะคะก็จะมี item ใหม่ล่าสุดเป็นวิกปิดผมบางผมขาวนะ
무슨 있어요?
คะ
전화가 없네.
ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เบาที่สุดตัวนี้เป็นรุ่น
분명 오 과장님도 좀 그게 없었던 걸로 기억하는데 가보는데 한 번씩만 해주세요.
ใหม่ล่าสุดนะ คะเบาแล้วก็ บาง อ่าก็คือใส่แล้วมันจะไม่หนักนะคะ คุณลูกค้าจะสบายหัวมากตัวนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ทรงเขาก็จะเป็นแบบ volume หน่อยๆ ไม่ไม่ตรงจ๋านะคะ ด้านในมีกิ๊บหนึ่งตัวเป็นกิ๊บป๊อกแป๊กแบบนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ ชอบในเรื่องของน้ำหนักเบานะคะ ก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่น เอช สามหนึ่งหนึ่ง นะคะ คุณลูกค้า ด้านหน้าเขาจะเป็นหน้าม้า ซีทรู สามารถปัดซ้ายขวาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าถ้าใส่แล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้เขาจะมีความยาวประมาณ ประมาณเลยประมาณประมาณ
다들 뭐 회식을 원하시는데 회식을 할 때 술을 먹으러 가는 게 아니고 맛집을 막 찾아가요.
อ่าเลยใบหูนิด หน่อยนะคะความยาวก็จะประมาณ ยี่สิบห้าเซนติเมตรประมาณนั้นเนาะ
맛집 알아두고 있다가 회식 분위기 나오면은 추천해가지고 자기가 원하는 데 가고
สำหรับคุณ ลูกค้าที่มีผมผม ผมสั้นนะคะผมสั้นประมาณ เลยใบหูสามารถติดได้
그런 약간 분위기라서
นะคะพอติดแล้วถ้ามันยาวเกินผมจริง
다들 회식을 원하시는 것 같습니다.
เราก็ซอยตัดได้ให้เท่ากับผมจริงนะคะ
수고하셨습니다.
ก่อนอื่นเราก็จะ
수고하셨습니다. 언제 이렇게 와 계셨어요?
แสกกลางประมาณนี้นะ
저 이제 커피 먹으러 왔는데
คะแสกกลางแล้วก็ ติดนะคะ
벌써 앞에 와 계시네요.
เดี๋ยวจะเอาผมจริงไปไว้ด้านหลัง อันนี้ผมแม่ค้าจะ
저희 간식 이야기가 항상 기대가 되는데
ยาวนะคะ ว่า
원래 한 달에 한 번씩 저희가 비축을 해놓는데 어제 비축했거든요.
พอเรา แสกกลางก่อนติดนะคะ แล้วก็ดันกิ๊บปอกแป๊กตัว นี้ออกมานะคะ
근데도 좀 많이 비어있어요.
ตัวนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆนะ
생각보다. 다들,
คะ
다들 이걸 좋아하셔가지고 보시는 것 같아요.
ติดได้เลย เราก็วัดดูว่าหน้าม้าเขา
커피도 이렇게 뽑아 먹을 수 있는 데가 있거든요.
ให้ให้เหมาะกับ
혹시 뭐 저희 회사 다니시면서 이 커피는 진짜 괜찮다 라고 생각하신 거 있으세요?
ประมาณ นี้นะคะเป็นกิ๊บปอกแป๊กเดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวผมจริงขึ้นไปแล้วก็ติดได้เลย ถ้าหน้าม้ายาวเกินลูกค้าซอย
공감?
ตัดได้นะคะ
음, 맛집 어때요?
ซอยตัดได้เลยนะคะ แล้วเราก็หวีให้เข้ากับผมจริงเลย
어.
เลือกสีให้แมท
아,
คล้ายๆกับสีผมจริงเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะมีเป็นจอมตรงตรงกลางนะคะ เรียกว่าจอมนะคะ ประมาณนี้นะคะ คือมันก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่งด้านบนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่
음,
อาจจะเน้นเรื่องเบาน้ำหนักเบาปกปิดได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้เบามากนะคะ น้ำหนักประมาณ สิบห้า กรัมเท่านั้นเองนะคะ ชื่อรุ่น เอช สามหนึ่งหนึ่ง นะคะเวลาลูกค้าดูคลิปนะคะ
음.
ลูกค้าก็จำชื่อรหัสสินค้านะคะ
제 의견을 어느 정도 피력할 수 있으니까 좀 더 열심히 하게 되는 것도 있고.
แล้วก็ดูสี เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูสีนะ คะ นี่ค่ะ เราก็หวีให้เข้ากับผมจริงเลย ลูกค้าจะเห็นว่าเวลาหวีเข้ากับผมจริงเขาจะดูแมท
음.
มากๆประมาณนี้นะคะ สมมุติว่า เดี๋ยวให้ดูความยาว เขาจะมีเนี่ยค่ะ ความยาวของตัววิกก็จะประมาณ
음. <laughs>
นี้นะคะ
저희 커피 인턴님이십니다.
แล้วก็หวีเข้ากับผมจริงได้เลย
네, 저는 이꼴님에게
อันนี้แม่ค้าใส่สีโค้กให้ดูนะคะ
홍보를 맡고 있는 이민주입니다. 아, 제가 마케팅이랑 홍보 못하는데 저희 이제 앞으로 준비하셔가지고
เดี๋ยวจะก้มให้ดูนะคะ นี่นะคะ ด้านล่าง ด้านบน นะคะ
하시면은 마이너스 된다고 해서 설명해 주시면 좋을 것 같아요.
แล้วก็
현재 교수님들은 이제 고도화된 기술들을 통해서 주변 비즈니스를 상품화를 하는 기다리고 있고요.
สามารถปัด ปัดหน้าม้าปัดซ้ายหรือขวาก็ได้นะ คะ
아예 새롭게 에이아이나
ถ้ายาวไปแล้วก็ซอยๆออกได้เลยนะคะทำเป็นหน้าม้าจ๋าก็ได้นะคะตัดได้นะคะ
음, 시장에서 프론티어가 될 수 있는 새로운 그런 방식도 기획 중에 있습니다.
ประมาณ นี้
이게 원래 제가, 제가 이 파란색인가요?
เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เป็นแผ่นปิดผมบางผมหงอกด้านบนนะคะ
아, 좋아요. 오늘 이제 짧지만 제가 하고 있는 업무를 간단해가지고 브이로그로 보여드렸는데, 지금 취업 준비하고 계신 분들 굉장히 많은 걸로 알고 있는데 희망을 잃지 말고 바로 앞에 있을 수도 있거든요.
เป็นรุ่นที่ เบาที่สุดนะคะ รหัส เอช สามหนึ่งหนึ่ง อันนี้เป็น New Collection เป็นรุ่น ใหม่ล่าสุดนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ เบา มากเหมือนเราไม่ได้ติดอะไรเลยนะคะ
얼마 안 남았을 수도 있으니까
คุณลูกค้า จ๋า
더욱더 좋은 곳에 취업할 수 있으면 좋겠습니다.
โอเคเดี๋ยวมาดูสีกันเลยดีกว่านะคะว่ามีสี
오늘 하루 저랑 같이 해주셔서 정말 감사합니다.
อะไรบ้างนะคะ
오늘 여기서 마무리하도록
สีที่แม่ค้า แป๊บหนึ่งนะคะ สีที่แม่ค้าใส่เป็นสีโค้กนะคะ สีน้ำตาลแดง ออกน้ำตาลแดงนะคะ สีโค้กหรือสีน้ำตาลแดงสีเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีดำธรรมชาติ ตอนนี้สีดำธรรมชาตินะคะ น้ำตาลธรรมชาติ แล้วก็น้ำตาลทอง มีสี่สีนะคะ อันนี้ดำ อันนี้ดำกับน้ำตาลธรรมชาติ เดี๋ยวให้เทียบดูก่อนว่ามันจะเนี่ยค่ะ อันนี้ดำ อันนี้น้ำตาลธรรมชาตินะคะ น้ำตาลทองนะคะ น้ำตาลทอง อันนี้น้ำตาลทอง แล้วก็สีที่แม่ค้าใส่สีโค้ก มีสี่สี ดำ น้ำตาลธรรมชาติ น้ำตาลทอง แล้วก็สีโค้กที่แม่ค้าใส่นะคะ อ่ะย้ำกันอีกทีนึงลูกค้าดูคลิปแล้วก็ถ้าชื่นชอบสนใจที่จะสั่งสินค้านะคะ รหัส เอช สามหนึ่งหนึ่ง เป็นวิกปิดผมบางนะคะ น้ำหนักเบาที่สุดนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ รุ่นนี้จะส่งฟรีระบบแฟลช หนึ่งถึงสาม วันนะคะ ในส่วนเก็บปลายทางก็บวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ ก็เนียนนะคะ เนียนมากๆเลย ทัดหูได้นะคะ ทัดหูได้ หวีให้เข้ากับผมจริงได้เลย ประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้าเกิดลูกค้าชื่นชอบนะคะ ก็สามารถโทรสั่งซื้อได้ เดี๋ยวจะลงมือ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ ถ้าชอบก็สามารถโทรสั่งได้เลยนะคะ ร้านนิดาวิกช็อปนะคะ ขอบคุณค่ะ